ไม่ตกทาลวดลวดลวดเดี๋ยวท่านตก
มันมีอันนั้นให้เบิ่งอยู่
ว่าเอาเลยจัดการ
นี่เราไปเดินเขากันกับเพื่อนๆ
เพราะว่ามันพวกพวกที่ว่าไปขายของ
ไปแล้ว อันนี้ขึ้นเรือ
ยังมีอยู่เลยเทอร์มินานน่ะ แต่ว่าเลิกจ่ายไปแล้ว
มามามา กำลังลงไป
เลยนี่หว่าแล้วมันเธอพาเอ้าไม่ใช่นี่หว่า โอ้
เลี้ยวไปไปเจอวงเวียนเล็ก
เออวงเวียนเล็กปกติมาพอเลี้ยวปุ๊บมันเข้าถ้ำเลยไง
เรื่อนดานใช่ไหมเรื่อนดาน
เออ พี่ก็จำวงเวียนนี้ได้แล้วพี่ไปตีเป็นวงเวียนนั้นไง
เลี้ยวไปเรื่อนดาน มุนโบ
โอ้ยกูนี่ประสาท พี่ถึงบอกว่าเออพอออกไปนะเขา
จำเผื่อขากลับได้นะงั้นน่ะ
เอา
เรื่อนดาน
เราขับไม่ยากละเราก็เลี้ยวออกแค่นั้นเอง
แล้วก็เอา เออ
เอาออกไปแล้วก็ออกขวา
เริ่มดอน
สามสิบสามท่าทาง จำไว้เด้อ
ไป
บอกใครล่ะ เจ้าของอ่านบอกให้จำ
คนเดียวปืดป้าดเพื่อแป๊บเดียวซ้ำกับตัวเห็นปะชั่วโมงหนึ่งเข้ามาถึงเอ่อ
เออ เฮ้ยตรงนี้มันหลอกตา
ถึง
สวย
เรามาก
เรือนะ
มากเลยอ่ะ
เลยว่ะ ตรงนี้ตรงนี้แบบอลังการ
สวยมากเลยอ่ะ
มันทำเหมือน
อ่ะ
เออ
อาคาริอาคาวิอาคาวาเรียม
อควาเรียมเออเหมือนเราอยู่ในอควาเรียมเลยว่ะตรงเนี้ย
เขาเรียกเลย
เออ
แสงสีน้ำเงินใช่ไหม รูปมาอีกแล้วเนี่ยแสงสวย
ฉันจะได้หนีไม่อีกล้านสอง
อันนี้สามเนี่ย สองครึ่งสาม สอง
เลี้ยวไป Preikestol แล้ว
ยิ้มเลยล่ะว่าแต่มันหมาจิ้งจอกก็เลย
อืมมันไม่ได้เอาไปนะพี่อุ๋ม
มันกัด
มันกัดนอน แอกแหลกไว้เออเหมือนประมาณว่าแม่พ่อแม่มันไล่
บ้า รถก็หลายเด้อแคมปิ้งเนี่ย
Preikestol แคมปิ้งพาร์ค บูบิน รถไล
นี่เห็นบ่นี่
นี่
อืม
นี่อากาศดี
เนี่ยขากลับไปจอดตรงนี้เลยนี่สิ
อันนี้สี
เติมพลังเติมพลังไข่คนละลูก
ห้องนั่ง ไข่มันทิ้งไว้เหอะเพราะว่ามันละลายกับธรรมชาติอยู่
ไข่ลูกข้าวเหนียว มันปะ
เป็นปุ๋ยให้
ให้โพแทสเซียมมัน
ได้ไม่เป็นไรปุ๋ย
เออโพแทสเซียมเออ
เยี่ยม โอเคทิมไปโลดสัน
เพื่อใคร จะไปเก็บทำไมขยะ
กินไข่กินไข่
เปลือกไข่ไม่ต้อง
ไปละเริ่มเริ่มเดินทางไปแล้ว พร้อม หกสาวอันตราย
โอ้ยเขาแรกของปีนะเนี่ย ฉันจะอันตรายเราเนี่ยอันตรายต่อกันและกันทำไมกระเป๋าแฟบๆอย่างนี้ทางโน้นนี่ตึง
ค่อยไป ได้แล้ว เปลี่ยนน้ำ
นี่นี่อย่างนี้
อ่านู่นได้แล้วได้แล้วมาก้อนนึงก็ยังขี่หัว
ก้อนนึงก้อน
เดี๋ยวนะเอา
เติมพลัง
หันมาหา
มาป้อนเพื่อน
เติมพลัง
เพื่อน
ขี่กระต่ายเหมือน
กล้าจริง เหมือนขี้
อืม
ขี้น้
ม้าเลยขี้กระต่าย
ลุยลุยเติมพลัง
โอ้ใช่หรอ
ตอนนี้เริ่มแตกกันแล้วนะ <laughs> ไปนู่นแล้ว นี่ไง ที่พายเรือ Preikestol จุดที่เราจะไปกันสูงสุดนี่เลย นู่นเลย
อืม
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เราจะขึ้นเขาไปนู่น
อยู่นี่ อ่ะ
มีห้องน้ำเข้าห้องน้ำก่อน มีที่จอดรถใหญ่มากกว้างขวาง แล้วก็เดินไป ที่ที่จอดรถวันหนึ่งเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบได้มั้ง
สองร้อยห้าสิบละ เดินไปทางแดงนะคะ วันนี้ทางแดงสี่กิโล โอ้ไปโน่นเลย ตัดกำลังเขาอีกแล้ว เนื่อน ถอดเสื้อผ้าออกแล้ว เมื่อกี้หนาวสั่นแป๊ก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 อ่า
สามสี่องศาเอง
เอาเถอะ
หนาวกันที่
อันนี้เราแซงกลุ่มวัยรุ่นมาหลายกลุ่มแล้วนะ
หมูแค่ถุงขี้หมามาสามถุงแล้ว
กลุ่ม <laughs> กลุ่มวัยรุ่นนี่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบ
ฉันนับถุงขี้หมาได้สามถุงแล้วนะ
หกสิบเจ็ดสิบ
ใครเจออีกก็บอกหน่อย
เราแซงมาแล้ว
เก็บแต้ม
อืมกลุ่มวัยรุ่นอยู่ข้างหลังเรา ไปแล้วนะคะ เราแซงมาแล้ว หิน เฮ็ดบันได
เห็นแล้วแม่เห็นแล้วว่าแบบเห็น
เออ
เพิ่งเห็น เขาจะทำทางให้เรา
เขาสร้างให้ให้ทำบันไดขึ้นแน่ๆ
ถ้าลังแข็งเลย เชือกแข็งแข็งก็ลังอีก
เออ เฮ้ย ถอดแล้วได้บาทลอกคราบแล้วได้มัน
อืมคักเนาะ
มันสิตาย
ถอดแขนยาวออก
มันสิตายห่อนเด้
อืม
เนี่ย มาไกลเลยนักแข่งใส่นี่
เอา
นอกเด้
เอาแข่งซ้ำกันเนี่ยกระดูกคนละเบอร์ยานะ
เอ้า เอ้าบ่แม่นติ คือว่ามันเบอร์เดียวกัน
ไผสิเล็กไผสิบ่เล็กก็เดี๋ยวก็ฮู้
อันนี้มีแต่ไข่
กระฟัง
ห่วยทีมเดียว
กระดูกพัวกับกระดูกเล็กมันคือกันเด้ ทำเป็นมามาถ่าปะทะแข่งเขาเบิ่งกระดูกผุกับกระดูกเหล็ก
โอ้ย เอา เอาเฮา เฮาบ่ได้นัดกันดิ
ว้า
ฮะ
ให้กระดูกผุ
จักแล้วอยู่แถวนี้ล่ะขาอ่อนๆแน่นๆ
ไปกระดูกผู้กับผู้วะ
เสือของหาไม้ที่กันแหละ
มันยังดอกถอดกางเกงมันห่อนเริ่มเริ่มบ่ไหวแล้ว
ปาดหินหินหินไตแล้ว
หีกะยามันหีกะยามันเข้ากับไปตัว
หยุดบ่ได้ดิ เอาเอาเอา
เริ่มถอดลอกคราบแล้วหินก็มาเด้อบัดหิน
เราหาซื้อรองเท้ายากตัวเองตีนปลายตีนเรามันใหญ่มันบาน
หิน จุดจุดนัดพบตรงนี้จุดนัดพบถอดเสื้อผ้าแล้วก็ไปต่อ
บานคือกัน ยากันยุ่งนี่ถ้าคนคนเดียว
โอ้
กันได้เบิดหมู่บ่
เช็คแล้ว
บ่ได้ บ่ได้เอาแขวกัด คือตอมคักตอมแน่หินแหม่
ว่ะ
ไม่มีมีดอ่ะ
จะคุ้มกัดอยู่นี่
ได้แล้ว
พุ่นน่ะอื้อ
โอ้โหโอ้โห
กัดหน้าเลยนะเนี่ย
อุ้ยดูนี่
โอ้ โหเร็วเร็วเร็วตาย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 
ไปอย่าหยุด
ไม่ทานนี้กันไหมล่ะ
หินเอาไป ยานของไทยบ่ของไทยนี่คุณภาพเด้อครับจอ ไกลเด้อขึ้นเครื่องบินสามน้ำของทะเลมาไกล ไป
กินใหม่ โอ้ช่องขุด ไปยังจีรถ หัวใจเต้นแรง เดี๋ยวฉันจะ ออกก๊อกที่สามอีกงานเขาได้ปะ
ไม่ตกทาลวดลวดลวดเดี๋ยวท่านตก
อ๋อกล้ามกล้ามกล้าม
เอ้ย
เดี๋ยวบางนมมัน สู่นมหัวกูไม่ได้หรอกไงฉันไม่ได้เพราะกลัวฉัน
ของใครของปลอมวะ
ว่าแหง
หอยเผาดิมือมือบอด
ตรงนี้เห็นปะ
ตั้งกล้องมันก่อนได้ปะ
โอ้คนเยอะมาก เอามาถึงครึ่งทางแล้วนะครึ่งทางแล้วอีก หนึ่งจุดแปดกิโล ตรงโน้นมุมโน้น
ปวดหัว หูเย็นทีไรปวดหัวทุกที
ลบอยู่ใส่เลย
หูเจ้าเย็น
ล่มหน่อยๆอันนี้ครึ่งทางแล้วนะคะ
หูพี่เย็นคันพี่เย็นหูพี่ปวดหัวหลด
จุด จุดที่เราจะไปนะคะ
เป็นคนหูร้อน
จุดที่เราจะไปตรงนู้
พี่เป็นคนหูเย็น
นข้ามข้ามเขาฝั่งโน้นไปนู่นเห็นไหมนู
ต้องข้าม่เนินนู้นไปก่อน
นข้ามไป ข้ามไปอีก
ถึง
อีกประมาณกิโล
ถ้าเย็นปุ๊บนี่
สองกิโล
แต่เห็นคนเดินขึ้นไปนั่นนะ
หัวเลย
กิโลแปด
ไปกลัวมดมดเดินขึ้นไป
ตุ๊บเลย
ร้อยเมตรนะถึง
เลยหาไอ้นี่มาครอบหัว
ซูมไปหน่อยซูมซูมซูม
ร้อนแค่ไหนก็ทนเอาขอให้หูอุ่น
นู่น นู่นตรงนู้นข้ามไปอีกตรงนู้น
ขอให้หูอื้อ
ขอให้
ครึ่งทางเราเดิน หลังจากพักแล้วเราก็เดินต่ออีก หนึ่งกิโลเมตร
มาตายแบบมาสั่งบาปสั่งเล่นมาไหวเด้
แปด แปดร้อย ครึ่งทาง
ใครมา
เออใครมาก็จับเรื่อง มันฝังเพชรได้ก็สิฝังเพช้รของเอาเถอะปูดแม่ปูด
โอ ย โอ้ย อันนี้ไปประมูล
ใครก็เตะใครก็เตะมันลื่นแล้ว สองต้นนะ ที่ดูมันไม่มีความเป็นตะปุ่มตะป่ำเลยอะ จับไปมันเนียนเลย มือนั่นแหละผ่านมือมาหลาย ผ่านมือพายมาหลาย ผ่านมาหลายมือมากอ่ะ ทั้งมือซ้ายมือหญิง
นี่สบายสบายนะคะตอนนี้ยืนสบายสบาย
ได้หมดไงตั้งกันห่วย
เนื้อเส้นเนี่ยโอ้เส้นรอดเนี่ย
ครั้งแรกเลย ครั้งแรกที่เขามาเทศกับสูตรเลยเหมือนเขาเลาะนี้ ทางนั้นบ่ท่านมีเออทางน้อยนี่แม่เสียบ
โอ้ไม่ทางใหม่ มึงหมอกแล้วคุณเริ่มเริ่มหนาวแล้วคุณ
จังได ย่างกางเกงในเปียกให้ถอดไปดี
หมอก เอาช็อตเด็ด ปีนปีนปีน
ทำจะเป็นบันไดอียิปต์เลย
มันได้อย่างรู้เลย อันนี้ นี่เราข้ามเขามาหนึ่ง หนึ่งลูกสองลูกแล้วนะคะท่านนี้ นี่เราก็มุ่งหน้าสู่ Preikestol ที่เมืองสตาวังเกอร์นอร์เวย์ มาครึ่งทางละ ยังมีแรงเหลือเฟือ ตอนนี้นาฬิกาดังตุ้ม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 ได้ละ ได้ฉลองละ
ก่อนทางเก่าตรงนี้บอก
อืมทาง
ไม่จังไหน
ทางนี่ แต่ว่าไปขี่คนเขาอันตั้งธงเนาะ นี่แล้วนี่นี่ ไปดีคนเลย ไม่ไหนละ
เฮลิคอปเตอร์ ห้องน้ำปะ อ๋อที่พักหรือห้องน้ำห้องปฐมพยาบาล
ไม่มีเหรอ ฮะ
เนิร์ดบู
งูต้องสีลาย
เนิร์ดบู
ก็มันยังอยู่ไหน
ถ้าติดเขาเขาให้อยู่ได้นี่ เอ็น เอ็น ทรี ถ้า ถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือว่า หรือว่าอะไรก็เข้าไปอยู่ในนี้แล้วก็โทร หนึ่งหนึ่งสาม เอ็น เอ็น ทรี อากาศดี ฟันหยุดอากาศดีแล้ว แล้ว ให้ข้างหลังเขาว่าเป็นนั้นนะ นี่บรรยากาศ ลานกว้าง ถึงลานกว้าง หลังเขาลูกนี่ก็แม่น ถึงละ นี่มา มาเจอลานกว้าง ลานกว้างตรงนี้ เดินสบาย เสากิโล ลงไปสามพันหนึ่งขึ้นข้างบนเก้าร้อย ถึงจุดนี้ อีกเก้าร้อยเมตร
เขามาถ่ายคิว
กุญแจ เสียวทั้ง บรรยากาศ อ้อค่อยไปแล้วเนาะ อ้าวคุณ
ก็สิบ่รอดหรอกวะ
หลอดเราล่ะ ซ่อมไป ว้า อุ้ยเสียว อุ้ย ตะยาน มันมีอันนั่นให้เบิ่งอยู่ รองเท้า เห็นบ่เสียวเฮ้ย โอ้สางบ่ เดี๋ยวเบิ่งดู ตั้งใจตั้งใจไว้แต่มันกล้องเลยบ่
เออ
เสียวเนี่ย
ก็เสียว
เว้ย ผม
พักก่อนพักก่อน พักก่อน ถ้าหลายอย่างนะทั้งกล่องทั้งหยัง
เดี๋ยวกินอันนี้ก่อน ลมเมื่อกี้หัวเขาใส่เลย
No, no. เหยียบ ไม่ต้องพูดหรอกเอา
ลมเมื่อกี้หัวเขาใส่เลย อย่าเหยียบกูนะใช่ไหม
โอเค
เดินไปแล้ว
ใหม่เอาอีกเอาอีกเอาอีกรอบหนึ่ง
อืม
อิ่มอันนี้ก็อิ่ม
ก็สิเอาเขาตัน
เดเดขาออกมา ขางพูดมันขาง
เสร็จยัง
เสร็จอะไรยังไม่กินเลย อันนี้ขาลงแล้วเราเดินชิวๆขาลง สบายๆนะคะเริ่มหนาวใส่เสื้อกันหนาวกันแล้วนะ หมอกข้างหลัง มาเตรียมตัวใช่ไหม เข้าเขตสัตว์ป่าอันตราย
เขตบาบาร่า เขตป่าอนุรักษ์
เขตป่าอนุรักษ์
รักสัตว์ป่า
อันสัตว์ป่า กี้กระโดนไปไล่ เติมเนาะถ้ามันไม่ล่ม ถ้ามันไม่ล่มพวกไร่พวกหินพวกหิน พวกยุ่ง
แต่หน้ามันไม่หรอกมันมีลมแล้ว
แต่เริ่มมีลมแต่ในป่ากับบ่เนี่ยเพราะว่า เริ่มเข้าสู่ป่าอันตราย
แม่ถอดอีหลีแหละมึง
นี่ทางเส้นนี้สบายมากเลยเขาทำทาง ให้เดิน สบายสบายสบาย
ไม่ได้อะเขาให้ไปนอนข้างบนเอาตุ๊กตาเป็นนอนกอด
โอ้ถอยหลังลงแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้
เหมือนวิดีโออ่ะ
ตอนนี้ปวด ปวดขา
พอพอพอถ่ายรูปปุ๊บมันเหมือน กันลมโอ้ยมีการจับมือ
อันนี้ อันนี้ขาลงนะคะต้องถอยหลังลงนะคะเพราะเจ็บเจ็บเท้านะคะ
จับมือ จับได้ไหม
เจ็บเท้า
เออได้ ลงจับได้ไหม เออได้ อนุญาต